สวัสดีผม WangZiJao นะครับและนี่ก็คือฟาร์มเตาเผาอัตโนมัตินะครับและเชื้อเพลิงไม่จำกัดนะครับเชื้อเพลิงของเราคืออะไรคือลาวานะครับลาวาหาจากไหนนะครับหาจากเครื่องนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับเครื่องนี้นะครับวิธีสร้างก็ประมาณนี้เลยนะอ่าเราก็เอา ของมาไว้นี่เชื้อเพลิงไว้ข้างหลังแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะเผาอัตโนมัตินะครับประมาณนี้เลยก็ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับแล้วก็อย่าลืมถูกใจติดตามนะครับแล้วก็มาดูคลิปกันเลยจ้าฮู้ฮู้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมสร้างใน Minecraft Bedrock เวอร์ชันที่ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะจ๊ะในคลิปนี้ และนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับก็จะมีจำพวกนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันบวกลบตรงไหมแต่ก็ตรงที่สุดแล้วแหละอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาสร้างกันเลยนะครับนี่อ่ะให้เรานะครับหันหน้า มาทางไหนก็ได้นะครับที่เราชอบนะครับผมอ่ะส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะอ่ะ เราก็ทำการวางไปเลยครับ chain สองอันปุ๊บนะครับแล้วเราก็วางเนี่ย hopper นะครับกด shift คลิกขวานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมจะสร้างเจ็ดอันนะครับอ่ะแล้วก็ทดลองโดยการทิ้งทิ้งของไปหนึ่งอันชึบนะครับแล้วของอ่ะมันต้องกลับมาที่นี่นะครับนี่ถ้ามาแปลว่าเราต่อวงจรถูกนะครับ hopper ทุกคนเห็นไหมมันมาต่อกันทุกอันเลยนะครับอ่าประมาณนี้ แล้วตรง hopper เนี่ยให้เราใส่เป็น เจ้านี่นะครับเตาเผานี่ประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปเนี่ยด้านหลังเตาเผาให้เรา shift คลิกขวาได้เลยครับของใครของมันนะ อ่าประมาณนี้ ต่อไปด้านบนนี้เนี่ยเราก็ shift คลิกขวานะครับเตาเผาของใครของมันเหมือนกันนะครับผมอ่าไม่งั้นมันจะไม่เผานะต่อไปนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรง chain นะครับอ่าเราก็วางไปสูงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็ต่อบล็อกมาสองอันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนี่ครับต่อไปนะครับเราก็มาด้านหน้านี้เลยอ่าแล้วก็ทำการ ต่อไปอีกสองบล็อกนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ ประมาณนี้เห็นปะแล้วเราก็วางขึ้นมาสองชั้นประมาณนี้นะครับอ่าหนึ่ง สองมันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างประมาณนี้เลย พอได้รูปร่างอย่างนี้นะครับเราก็มามุมซ้ายนะครับอ่าแล้วก็ลงมาปุ๊บนะครับ แล้วให้เราเนี่ยใส่เจ้านี่ไปนะครับ redstone torch นะครับทุบสองอันนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ใส่ redstone torch ไปนะครับจะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ชึบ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 เอาแล้วก็ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยอย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao ชึบต่อไปนะครับเราก็มาตรงนี้นะครับอ่าให้เราเตรียมรางรถไฟไว้นะครับผมรางรถไฟชึบชึบสองอันอ่ะ ตรงอันแรกเนี่ยเราใส่เป็นรางรถไฟ power นะครับจะขึ้นแสงไฟอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็วางรางธรรมดานะครับไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าตรงนี้เราทุบทิ้งได้เลยครับสองบล็อกเอาละครับทุกคนเราก็ต่อมาถึงนี่นะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการวางรางฝั่งซ้ายมือได้เลยครับผมวางอย่างนี้อ่า แล้วก็วางมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็วางเป็นธรรมดาแล้วก็ power อย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปร่างอย่างนี้นะ แล้วเราเนี่ยทำการทุบสองอันนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็วางเป็นธรรมดานะครับ อ่า เราจะวาง แล้วมันจะวางตรงนี้ได้นะครับ เราต้องวางอย่างนี้นะ พอได้อย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคน เราก็ทำการทุบตรงสุดท้ายทิ้งครับ แล้วก็วางบล็อกขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ เราก็ทำการวางบล็อกไปได้เลยครับ ปึ๊บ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 จนสุดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ จะบั๊กขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการทุบด้านหลังนี้ทิ้งหนึ่งอัน แล้วก็ redstone ทิ้งนะครับ แล้วก็วางเป็นบล็อกธรรมดาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางรางรถไฟนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ทุบตรงนี้ทิ้ง รางรถไฟให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางเพิ่มเติมอีกอันนึงประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ วางบล็อกขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ อ่า แล้วก็ทำการทุบข้างล่างทิ้ง แล้วก็วางเป็น redstone torch นะครับผม อ่า มันจะดูยุ่งยากหน่อยนะ ตรงนี้เราก็แค่ทำให้มันเป็นทางตรงประมาณนี้ให้ได้ก็โอเคแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็กลับมาตรงที่มันมี chest นะ ตรงที่มีกล่องนะครับ ให้เราใส่เป็นรางรถไฟนะครับ อ่า นะครับ เราก็ใส่เป็นรางรถไฟนะครับ ปึ๊บ รางรถไฟกล่องสองอันนะครับ อ่า แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งอันนะครับ อ่า พอเราวางเสร็จเนี่ยเราก็วางเป็น chest นะครับ ชึบ ชึบสองอันนะครับ ให้มันติดกันอย่างนี้ อ่า ต่อไปนะครับ เราก็ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็วางต่อยาวมาอีกสามบล็อกหนึ่งสองสามนะครับ แล้วตรงนี้ก็ หนึ่งสองสามนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ เราจะได้เป็นประมาณนี้เลย ทุกคนเห็นไหม อ่า สี่คูณสามนะครับ ประมาณนี้ เอาละครับ เรามาถึงบนนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องมีสิ่งต่อไปคือ สิ่งที่เราต้องมีครับคือ stone brick นะครับ อ่า เราเตรียมมานะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับ วางไว้อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นไหม มันจะมีบล็อกเล็กสองอัน แล้วบล็อกยาวอีกหนึ่งอันใช่ไหมครับทุกคน ให้เราเนี่ยสร้างหันหน้าไปทางบล็อกยาวนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งบล็อกยาวนี้หรือด้านหลังนี้ก็ได้นะครับ นี่ทางตรงอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าฝั่งนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ นี่มันบล็อกยาวตรงไม่ได้นะ เราเราไม่สามารถวางอย่างนี้ได้ เราต้องทำอย่างนี้นะครับ ตรงที่มันเอียงๆอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็ซ้ายขวาฝั่งนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เราสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงท้ายคลิปนะ อ่า เราทุกคนก็กรอไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังงงตรงนี้เนี่ย อ่า ผมก็ยังงงเหมือนกันเลย ใช่ไหมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เราเราต้องไปดูแบบวงจรดีกว่าจะดูง่ายดีนะ อ่า เราก็วางอย่างนี้ไปเลยครับ เอาละครับทุกคน เราได้อย่างนี้เรียบร้อยใช่ไหมอ่า ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเราก็วางเป็นเจ้านี่นะครับ หม้อน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำเข้าไปหนึ่งอันปุ๊บอย่างนี้นะ เฮ้ย ยังไม่ต้องใส่ เราวางหม้อน้ำไปหนึ่งอันนะครับ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ เราก็วางเป็น บล็อก stone brick นะครับ อะไรก็ได้นะครับ วางไปเลย อันนี้บอกวางเป็น smooth block นะครับ นี่สร้างทางเป็นอย่างนี้นะ เป็นตัว U อย่างนี้ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอา note block เนี่ยวางไว้ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้ แล้วเรากระโดดมาด้านหลังนี้นะครับปึ๊บนะครับ ให้เราเป็น observer เนี่ย กด shift คลิกขวานะครับ ให้ลูกศรชี้มาอย่างนี้นะ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอานี่นะครับ dispenser หันไว้สองฝั่งอย่างนี้นะครับอ่าแล้วต่อไปเนี่ยเราวาง กดชิปคลิกขวานะครับวางขึ้นมาสามบล็อกนะครับอ่าประมาณนี้แล้วเราทุบสองบล็อกข้างล่างทิ้งนะครับ ตรงด้านบนนี้เนี่ยให้เราวางอย่างนี้นะครับเป็นรูปบวกอ่าบล็อกที่สามนะครับรูปบวก แล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บเป็นรูปกลมๆอย่างนี้นะอ่าแล้วเราตรงข้างล่างนี้เนี่ยเราทุบรอบๆทิ้งนะครับ ชึบชึบประมาณนี้นะ ด้านบนนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นลาวานะครับ ชึบประมาณนี้นะฮะอ่าขึ้นมาสามบล็อกหนึ่ง สอง สามแล้วก็ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็วางเป็นอย่างนี้แล้วเว้นตรงกลางไว้เป็นลาวานะครับแล้วต่อไปเนี่ยตรงกลางนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับมาข้างล่างนี้เราก็ใส่น้ำไปแล้วหนึ่งอันอ่าใส่น้ำเสร็จนะครับผมทุกคนเราวางเป็นเจ้านี่นะครับหินงอกหินย้อยนะครับวางลงมาประมาณนี้นะอ่าต่อไปนะครับก็คือเราก็ทำการเจ้านี่นะครับอ่ามาด้านหลังนี้นะครับปึ๊บเราใส่กดชิปคลิกขวานะครับปึ๊บสองฝั่งนี้สามฝั่งเลยนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับแล้วก็วางเป็นบล็อกธรรมดาตรงนี้หนึ่งอันนะครับอ่า ใน redstone dust นะครับมาวางไว้อย่างนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ตรงมุมขวาเนี่ยเราก็ใส่เป็นน้ำนะครับส่วนมุมซ้ายเราก็ใส่เป็นนี่ครับ ถังเปล่าประมาณนี้นะครับอ่าขวาน้ำ ถังซ้ายเป็นถังเปล่าอ่ะต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้ไขวงจรให้นิดนึงนะคือเราทำการทุบตรงนี้ทิ้ง ชึบชึบสองอันเลยนะครับอ่าแล้วเราเนี่ยทำการวาง เชนอย่างนี้นะครับให้มันเชื่อมกันเป็นตัวอย่างนี้นะอ่าต่อไปเนี่ย ตรงนี้นะครับเราก็วางเชนอีกหนึ่งอันปึ๊บประมาณนี้นะ เห็นไหมทุกคนประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าแล้วตรงบนเชนเนี่ยเราก็ชิปคลิกขวาได้เลยนะครับชิปคลิกขวานะครับอ่าแล้วเราลองทิ้งของไปหนึ่งอย่างปึ๊บสมมติผมทิ้งนี้ไปปึ๊บนะครับ ของจะถูกดูดมาข้างล่างนี้เห็นไหมอ่าส่วนด้านบนนี้ก็เหมือนกันเราใส่ไปมันจะถูกดูดมาที่เชนอันนี้เรียบร้อยอ่าประมาณนี้เลยไม่ยากใช่ไหม นะครับประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยคือเราทำการเตรียมเจ้านี้นะครับ bucket สมมติว่าผมเตรียม bucket มาคลิกขวาได้เลยครับปึ๊บ ลาวาก็จะถูกออกมานะครับเราลองให้ทุกอย่างคงที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับลาวาก็จะออกมานะครับปึ๊กปึ๊กเรามันปึ๊กปึ๊กเรียบร้อยแล้วก็คลิกขวาอีกรอบ นะครับถ้าเกิดมันไม่ออกมาอย่างนี้เนี่ยมันจะบั๊กออกมาบ้างนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการคลิกขวานะครับดูดน้ำออกมานะครับคือประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอ่ะทำไม่คงที่นะครับน้ำจะออกมาอย่างนั้นให้เราทำการตักน้ำตรงนี้นะครับมันจะกลับมาคงที่นะครับอ่า แล้วตรงซ้ายเรามาดูซ้ายขวาฝั่งซ้ายต้องเป็นน้ำถังเปล่า ฝั่งขวาต้องมีถังน้ำนะครับอ่าประมาณนี้ เราก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เก็บปึ๊บ แล้วก็คลิกขวาปึ๊บ ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กแล้วออกมาปุ๊บเราก็ปึ๊กปึ๊กเลยเนี่ยถ้าบางนี้เราก็ ตักน้ำออกมา แล้วเราเนี่ยก็เอาน้ำกลับเข้าไปนะครับอ่าประมาณนี้เห็นปะผมได้ลาวามาเยอะเลยนะครับแล้วก็ เก็บมันปึ๊กปึ๊กแล้วก็เก็บปึ๊กปึ๊กเก็บปึ๊กเอาละครับต่อไปเนี่ยเราเรียบร้อยใช่ไหมครับเรียบร้อยใช่ไหมครับตรงมุมซ้ายเนี่ยอ่าตรงตรงนี้นะครับตรงตรงนี้เราก็เอาลาวาเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยชึบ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 นะครับผมนี่มันก็ถูกดูดไปที่ เอาเบอร์เอ้ยตรงรางรถไฟนะครับ ตรงรางรถไฟเนี่ยอ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับทุกคนเราก็วางเป็นท็อตได้เลยครับ นี่มันจะทำงาน นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้นะ ตรงนี้อ่าเห็นปะตรงนี้นะครับ เราก็ทำการทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ เหมือนฝั่งนู้นเลยเห็นไหม เราก็ทุบสองอันนี้ทิ้งได้เลยครับ จริงๆอ่าแล้วก็วางท็อตอีกอันหนึ่งครับ นี่มันก็จะไหลไปประมาณนี้ เชื้อเพลิงก็จะถูกเติมนะครับอ่าสมมติว่าเรามีแร่ใช่ไหมครับ เราคลิกขวาตรงนี้ แล้วเราก็ใส่แร่เข้าไป ที่เราต้องเผาชึบชึบชึบรางรถไฟมามันก็จะดูดเข้าไปนะครับนี่มันก็จะค่อยๆเผานะครับ ไหลไปทีละอันทีละอันทีละอันประมาณนี้ นี่นะครับของที่ถูกเผาเป็นประมาณนี้นะฮะนี่มันจะถูกเติมมาประมาณนี้นะครับพอเผาเสร็จเนี่ยก็จะถูกดูดมาข้างล่างนี้นะครับ ลาวาก็จะถูกดูดมา แล้วก็แร่ก็ถูกดูดมาประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ลาวาหมดปุ๊บก็จะถูกดูดมาข้างล่างนี้ ส่วนตัวใหม่เนี่ยก็จะเติมมาจากเชนนี้นะครับนี่ข้างหลังนี่มันก็จะถูกเติมมาชึบอ่าเอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับฟาร์มเตาเผาอัตโนมัติและเชื้อเพลิงไม่จำกัดนะครับถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยอย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับผมอาแต่ก็ก่อนอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งจากกันไปนะทุกคนเรามาดูเพิ่มเติมก่อนตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้อ่ะมันจะมีสองมุมใช่ไหมหันหันฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เราวางบล็อกนี้ไปหนึ่งอันชึบนะครับนี่ครับฝั่งที่เป็นอย่างนี้นะสองอันอย่างนี้ให้เราสร้างของเป็นมุมๆอย่างนี้นะครับอ่า แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งทางตรงเนี่ยยาวตรงอย่างนี้นะครับก็คือฝั่งนี้ นะ ตรงนี้ก็ได้นี่ยาวตรงอย่างนี้หรือว่า เราวางฝั่งนี้ยาวตรงอย่างนี้นะครับเราจะไม่สร้างอย่างนี้นะครับวงจรอย่างนี้มันเป็นวงจรที่ผิดพลาดนะครับผมอ่า ส่วนฝั่งนี้เหมือนกัน เราวางไปปุ๊บนี่ครับฝั่งสองอันนี้ เห็นไหมทางสองอันตรงนะครับเราก็สร้างฝั่งนี้นะครับประมาณนี้ หรือว่าหันหลังฝั่งนี้ เราก็สร้างหันหน้ามาฝั่งเราเนี่ยแหละก็ได้นะครับนี่ให้มันเป็นมุมประมาณนี้นะ อ่าโอเคเข้าใจกันยังนะครับผมก็ อธิบายง่ายสุดๆแล้วนะถ้าเกิดอยากได้ง่ายกว่านี้ก็ยังงงหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะก็อยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ